打不过我吧？没有办法，我就是这么强大。追不上我吧？啦啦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 啦！被我打败了，全都一起上吧，我根本没在怕。
ครับ สวัสดีครับ กับผมพี่หมีใจดีนะครับ และนี่คือเกม PUBGMOBILE กับ เซิร์ฟเวอร์จีนนะฮะผม ก็สำหรับเกม PUBG นะฮะ ก็พี่หมีไม่ได้เล่นกันมานานพอสมควรแล้วนะครับ ก็ วันนี้ก็กลับมานั่งเล่นใหม่นะฮะ ไม่แน่ใจว่าฝีมือของเราดีหรือไม่นะฮะ อันนี้พี่หมีก็จะ random 4ทั้งหมด 4 ด่านนี้นะฮะ แล้วก็ random คนเล่น 4 คนนะครับผมไป ลุยกับคนจีนกันดีกว่านะฮะ ไม่ได้เล่นนานมากเลย ไม่แน่ใจว่าตอนนี้มีอะไรอัปเกรดมามั่งนะ และฝีมือของพี่หมีจะตกหรือไม่มาลุ้นกันดีกว่าครับผมว่าเราจะได้หรืออันดับที่ 1 หรือกันหรือไม่นะครับผม
你已进入一级战备状态，加油，特种。
ไป4คนเราพร้อมกันแล้วนะครับผมสำหรับการแรนดอมทั้งหมด4คนนะครับ ตรงนี้เราก็อยู่บนเครื่องบินกันที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม เรา เข้าไปติดตามเบอร์2กันนะฮะ เขาวางแผนว่าจะลงกันบริเวณนี้ใช่ไหมได้เพื่อน ถ้านายจะไปไหนเราก็ไปกับนายด้วยเหมือนกัน นะเราพร้อมลุยเสมอ ว่าแต่ทำไมยังไม่โดดอ่ะโดดเลยนะทักท้วงมาก็โดดสิ เราก็มากันแล้วนะครับ4คน เบอร์สีเขียวมึงแยกตัวไปไหนเบอร์4แยกตัวไปแล้วนะฮะลงดิ่งทิ้งพระสุธาไปแล้ว เราไม่รอช้าครับผมลงตามเบอร์4กันไปเลย โอ้บริเวณนี้มัน นี่มันดงตีนชัดๆเลยนะที่เนี่ย เราไม่มั่นใจว่าที่นี่เราจะปลอดภัยกันหรือไม่นะฮะ แต่ไม่เป็นไร เรารอลุ้นกันดีกว่านะครับผมว่าพี่หมีเราจะรอดกันหรือไม่นะครับผมอ่ะ landing บันที่เรียบร้อย หมวกกระเป๋า ปืนพกนะฮะปืนพกโง่ๆ1ตัว มีผลไม้มาให้ด้วย ไม่รู้เอามาไว้ทำอะไรโอ้ยเสียงปืนมาแล้ว เริ่มเกมก็เริ่มเปิดฉากยิงกันแล้วเหรอ ทอมสันมา ปืนอะไรก็ได้นะตอนนี้นะครับ แฟลชแบงค์ กระโดดตึกไม่ถึง <laughs> reload ให้พร้อมนะครับผม เสื้อกันกระสุนมาเลเวล1ก็ยังดี ดีกว่าตัวเปล่าๆนะฮะ ตอนนี้อยู่ในช่วงของการฟาร์ม เอ้า ปิง เด้งปิงเฉยเลย เวรกรรม เล่นมาสักพักหนึ่งแล้วยังไม่เจอคนเลยเนี่ย แล้วก็ยังไม่เจอปืนที่เราถูกใจด้วย เจอกล่องพันหนึ่งกล่อง โห ตรงนี้กล่องเพียบเลย โอ้โห เก็บ4คนเลยเหรอ เจ๋งนี่หว่า เอ้ย มีสิปืน โอ้ย กูล่วงแล้ว ไวแท้ โง่แดก โอ้โห โง่แดก โอ้โห อะไรวะ โอ้โห ไม่ได้เรื่องเลย โอเคครับผม ก็4คนนะฮะ 3 2 1 ไป เราตามเพื่อนไปแล้วนะครับผมเบอร์1นะครับ พอไม่ได้เล่นเกมอะไรนานๆเข้าเนี่ย ฝีมือพี่หมีเนี่ยบอกได้เลยว่ามันไม่เหมือนเดิมนะฮะ ต้องกลับไปฝึกกันใหม่หมดทุกอย่างเลย แปลกนะ เกมพวกเนี้ย ถ้าพี่หมีไม่ได้เล่นเนี่ย เกือบจะทุกเกมเลยนะฮะ ถ้าไม่ได้เล่นเนี่ย รู้สึกว่ามัน เล่นไม่เหมือนเดิมนะฮะ ประมาณนั้น เดี๋ยว ฉันขอฟาร์มก่อน ปืนเนี่ย SLR อะไรเนี่ย โห จับทียากเลย จะไม่คิดกลับไปจับอีกแล้ว สกาดีกว่า เอ้า เพื่อนเราเจ็บ1แล้วครับ เบอร์3เจ็บไปแล้ว1ได้กระเป๋ามาแล้วเว้ย เมื่อกี้เก็บของไม่ได้กระเป๋าเต็ม ชุดเกราะไม่มีนะฮะ ได้หมวก ดอท โอเค เดี๋ยว โอ้ ไม่ไหวว่ะ เห็นคนอยู่ตรงนั้น เพื่อนคนอยู่ตรงนั้น
前方有危险！
ยิงแบบหยอดๆดีกว่า โอ้แม่ง โอ้โห4คนน่ะ4คนว่ะ ล่วงหนึ่ง ลง2 3ลูกหมดเติมหมึก เก็บนู่นอีกหนึ่ง ยิงหยอดเก็บ2เรียบร้อย ตายยังวะ น่าจะตายแล้วมั้ง เห็นมีทั้ง4คนเนาะ เมื่อกี้เรายิงไปแล้ว2ใช่ไหม ในบ้านมีใครปะไม่มี โอ้ยอย่าแย่งเราฟาร์มดิโอ้โห แย่งเราใหญ่เลย อ้าวหมดกัน เชี่ย เฮ้ย ไหนยิงใครวะ นายยิงใครวะ อ๋อเห็นแล้ว โอเคเก็บเรียบร้อย ไป มีเครื่องบินบินผ่านเมื่อกี้แถวนู้นนะฮะน่าจะมี AirDrop ปล่อยแล้วล่ะ AirDrop น่าจะเริ่มปล่อยเอ้ยนั่นคนนี่หว่า อ้าวเชี่ย นึกว่าคน sorry รถ <laughs> ลูกตาลายโทษที และ นั่นรถนี่ เอ๊ะเดี๋ยวก่อนเมื่อกี้อะไรแวบๆเอ้ยนั่นมันเรือ วิ่งเรือสะเทินน้ำสะเทินบก เรือสะเทินน้ำสะเทินบกก็มา เฮ้ยข้างหน้าด้านนั้นมีคนยิงกันเหรอ ข้างหลังอ๋อน่าจะอยู่บนหอคอย ระวังนายอยู่หลังเนิน มันน่าจะอยู่บนหอคอยแหละ ถ้าให้เราเดานะฮะ ถ้าไม่หลังเนินก็แถวแถวบ้านนี่แหละ หอคอยปะวะ ไม่มีใคร แต่เสียงมันอยู่มาแถวแถวนี้แหละ หอคอยไม่เห็นนะบนหอคอยเนี่ย เก็บห้าวอยู่คนเดียวเลย ต้นไม้แม่งบังว่ะมองไม่ชัดเอ้ยหลังกู เห็นแล้ว หลังต้นไม้ครับ เฮ้ย ไหนวะเห็นแล้ว โอ้ยเหี้ย โอ้ยศัตรูแม่งแม่นว่ะ เติมเลือดก่อน เดี๋ยวก่อนใครยิงเมื่อกี้นั่นไงเห็นแล้ว อุ้ยรถเฉียดหัว โอ้ยอีกแล้วเหี้ยเอ้ย มึงจะวิ่งรอบกูทำไม เรียบร้อยโอเคกูอ่อน <laughs> เหมือนเดิม โอเคกูยอมแพ้ <laughs> โอเคครับผม คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับผมกากว่ะ <laughs> บ๊ายบาย